ตั้งแต่ชีวิตผมมีคุณเข้ามาเนี่ย ชีวิตผมสมบูรณ์แบบขึ้นมากเลยนะ
ท่านประธานจะมาซ้อมบทอะไรตรงนี้
พี่บีคะเย็นนี้พี่อยากกินอะไรเดี๋ยวฉันเตรียมไว้ให้
กินอะไรก็ได้จ้ะถ้าอายทำอ่ะมันอร่อยทุกอย่างแหละ
นี่ค่ะสูตร
แม่มาได้ยังไงครับเนี่ย
พี่บีทำไมแม่คุณมาไม่บอกก่อนล่ะคะ
แม่น่าจะโทรบอกแต่แม่คิดถึงแม่ก็มาเลยไม่ได้โทร
งั้นเดี๋ยวผมมาทำงานก่อนนะครับแม่เดี๋ยวเย็นเนี่ยเดี๋ยวผมจะรีบกลับมาเรามากินข้าวด้วยกัน อายเดี๋ยวผมฝากคุณเนี่ยทำกับข้าวให้แม่ผมกินด้วยนะ
ได้ค่ะ
ผมไปก่อนนะ แม่ผมไปก่อนนะ
แม่นี่เก่งจังเลยนะคะมาถูกด้วยอ่ะ
แม่ก็มาตามแผนที่ที่เคยให้ไว้นั่นแหละลูก
งั้นเดี๋ยวแม่ตามไปข้างในนะคะ หอบของอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ นี่ แม่คะ ตรงนี้วางไม่ได้นะคะแม่รู้ไหมว่าโซฟาเนี่ยหนูซื้อมาตั้งแพง
แม่ขอโทษแม่ไม่รู้ว่าโซฟาแพง แม่ขอโทษหนู
ทีหน้าทีหลังอ่ะ แม่ก็ระวังด้วยละกันค่ะ
เห็น บีบอกว่าจะซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหม
กะว่าจะซื้อค่ะแต่เงินไม่พอเนี่ยรถพี่บีก็ยังผ่อนไม่หมดเลย แล้วนี่แม่ยังจะมาอยู่ด้วยอีก นี่ ถ้าแม่อยู่ด้วยนานๆเนี่ย ฉันไม่มีเงินเลี้ยงแม่หรอกนะคะ
แม่อยู่ไม่นานหรอกแม่ก็กะว่าจะมาอยู่สักไม่กี่วันเนี่ยแม่ก็จะกลับ
ค่ะ
อายจ๊ะ วันนี้อายทำกับข้าวอะไรให้แม่ผมกินอ่ะ
ก็น้ำพริกผักต้มไงคะ
อาย แม่ผมกินน้ำพริกผักนี่ทุกวันเลยนะ ทำไมคุณไม่ซื้อเป็ดซื้อไก่มาให้แม่ผมกินบ้างล่ะนี่อยู่ที่บ้านนอกอ่ะแม่ผมก็กินจนเบื่อแล้วเนี่ย
ก็แม่คุณเข้ามาจากบ้านนอกไงคะ แกคงไม่ชอบกินเป็ดไก่หรอกค่ะเนี่ยกินน้ำพริกน่ะดีแล้วคนแก่เขาชอบน้ำพริกค่ะ
ไม่เป็นไรลูก เนี่ยอย่างนี้แม่กินได้นะไม่ต้องทะเลาะกัน นะ
เห็นไหมคะพี่บีแม่พี่ไม่ว่าสักคำเลย
เอาลูก
แม่ครับ กินข้าวกันเถอะครับ นี่อาย แม่ผมขึ้นนอนแล้วเหรอ
คงเข้านอนแล้วมั้งคะ พี่บีคะเมื่อไหร่แม่คุณเนี่ย จะกลับบ้านนอกไปสักทีละคะ
เอาเถอะนะอายเดี๋ยวถ้าแม่ผมเบื่อเนี่ยแม่ผมก็คงกลับเองแหละ
นี่พี่บี พี่ก็รู้นี่ว่าเราเนี่ยกำลังจะเก็บเงินซื้อบ้าน แล้วแม่คุณยังจะมาอยู่ด้วยอีกมันเป็นภาระนะคะ รายจ่ายแต่ละเดือนก็เยอะอ่ะฉันทนไม่ไหวแล้วนะ
ทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะอาย
ก็มันจริงนี่คะ นี่ พี่บี น้องสาวคุณก็รวยนี่คะ ทำไมไม่ให้แม่คุณไปอยู่กับยายตองล่ะ ฉันนึกออกแล้ว ฉันว่าพรุ่งนี้ ฉันพาแม่คุณไปอยู่กับยายตองดีกว่า ดีไหมคะ
ก็ได้ ก็ตามใจคุณเลยคุณอยากทำอะไรก็ตามใจคุณ
ค่ะ
เมนูนี้ก็น่าสนใจ
เอ้าตอง จะทำอะไรให้ผมกินเนี่ย
วันนี้กินเลียงเผือกไหมคะเนี่ยฉันดูวิธีทำอยู่เนี่ย เออน่าสนใจเนาะ
เออได้สิไม่เคยกินเหมือนกันนะ
แล้วก็ยังมีอีกเนี่ยสตูซี่โครงหมู น่ากินมากเลย
น่ากินเหมือนกันนะ
ใช่ต้องไปตลาดซะแล้วอย่างเงี้ย
ตอง
แม่ นี่แม่มาได้ไงเนี่ย
ก็แม่คิดถึงตองไงแม่ก็เลยคุณพรจะมาอยู่กับตองสักอาทิตย์หนึ่ง
นี่ แม่คิดถึงตองหรือว่าแม่จะ มาขอเงินกันแน่แต่ว่าพี่ว่าที่แม่มาก็ คงจะมาขอเงินตองนั่นแหละ
แม่น่ะคิดถึงตองจริงๆนะลูก
นี่ ตอง ถ้าแม่เขาคิดถึงตองขนาดนี้นะพี่ว่าตองก็ ไปอยู่กับแม่เถอะปะ นะ
แม่ คือฉันต้องขอโทษแม่ด้วยนะที่ว่าให้แม่อยู่ด้วยไม่ได้อ่ะ พอดีว่าช่วงเนี้ยพี่ไม้เขาเครียดเรื่องงานอยู่อ่ะ งั้นเอางี้นะ แม่ไปอยู่กับพี่บีก่อนนะเดี๋ยวถ้าวันไหนฉันว่างอ่ะเดี๋ยวฉันจะไปหา นี่แม่
อะไรเนี่ยลูก
เงินค่าแท็กซี่ไงไปหาพี่บีนะ
แม่ไม่เอาหรอกแม่มีงั้นน่ะ งั้นแม่ไปนะ
นี่ไอายคุณเห็นแม่หรือเปล่า
ไม่เห็นนะคะ
ผมก็ไม่เห็นเหมือนกันอ่ะ นี่อะไรอ่ะ
ถึงบีและตองลูกรักของแม่ แม่ขอโทษนะที่ทำให้ลูกลำบากใจ จริงๆแล้วอ่ะแม่ก็ไม่อยากรบกวนลูกเท่าไหร่ แต่ที่แม่มาหาลูกอ่ะก็เพราะว่าแม่เป็นห่วงลูก บีเคยบอกแม่ว่า บีอยากจะซื้อบ้านเป็นของตัวเอง ไม่อยากจะเช่า แม่ก็เห็นดีด้วยส่วนตองอ่ะเคยบอกว่าธุรกิจสามีกำลังจะมีปัญหา จำเป็นต้องใช้เงินทุน แม่ก็เลยตัดสินใจขายที่นา บ้านที่ต่างจังหวัดรวมเป็นเงิน30 ล้านบาท แม่จึงจะเอาเงินในส่วนนี้มาแบ่งให้ลูกทั้งสองคน แต่ลูกอ่ะคงจะไม่ต้องการ เพื่อไม่ให้เป็นภาระของลูกแม่ขอไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการแม่รักลูกจากแม่
แม่
พี่บีแม่อะ
นี่ไอ้ตอง แกอ่านนี่
อะไรอะ แม่ นี่มันอะไรกันพี่บี หนูแค่ให้แม่เนี่ยมาอยู่กับพี่แค่ไม่กี่วันเองนะ แล้วดูเมียพี่สิ เมียพี่ทำอะไรกับแม่ฮะ
นี่ แกจะว่าฉันฝ่ายเดียวก็ไม่ได้นะ แกต้องว่าผัวแกนู่น ที่ให้ไปอยู่กับแกแต่ผัวแกดันไล่แม่ให้มาอยู่กับฉัน
นี่พอแล้วพอแล้ว ฉันว่าเลิกโทษกันกว่านะ รีบไปหาแม่เถอะมีเงินเยอะแยะขนาดนั้นน่ะเดี๋ยวใครก็หลอกไปหรอก
ไปเดี๋ยวรีบไปตามหาแม่ดีกว่า แม่
แม่
ผมมารับแม่กลับบ้านนะครับแม่กลับบ้านไปกับผมนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเป็นคนดูแลแม่เอง
ใช่ค่ะคุณแม่ กลับไปอยู่บ้านกับพวกเรานะคะ
แม่ พี่ไม้ให้หนูมารับแม่แล้วนะ แล้วก็พี่ไม้ก็ให้คนอะไปสร้างห้องใหม่ให้แม่แล้วด้วย แม่กลับไปอยู่กับหนูนะ
แม่น่ะขอบใจลูกๆมากนะ ที่อยากจะดูแลแม่ แต่แม่น่ะขออยู่ที่นี่ดีกว่า อยู่ที่นี่อ่ะแม่ไม่เป็นภาระลูกหลาน ที่นี่อ่ะเขามีคนดูแลแม่อย่างดี ลูกอ่ะ กลับไปเถอะนะ ไม่ต้องห่วงแม่
แล้วเรื่องเงิน30 ล้านล่ะคะ
สวัสดีค่ะทุกๆคน ลูกๆทุกคนน่ะไม่ต้องเป็นห่วงกันนะคะ เงินที่คุณต้องจิตได้ทำพินัยกรรมให้กับทางบ้านของเราเป็นจำนวนเงิน30 ล้านบาท คุณต้องจิตจะอยู่ที่นี่อย่างสุขสบายเลยค่ะ ทางเราจะดูแลคุณต้องจิตเป็นพิเศษและก็ไม่ได้ทำให้เป็นภาระหน้าที่ของลูกหลานอย่างแน่นอนค่ะ
ไม่ต้องห่วงแม่นะลูก
แม่ ผมขอโทษนะครับ
อุ้ยคุณ
อะไร ฉันกำลังตั้งใจเต้นเลยเนี่ย
ก็คุณเหยียบเท้าผมอะ
อุ๊ย ขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
เอ้าคุณอาย ท่านประธานมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่อะ ไหนคุณบอกว่าเขาชอบคุณไง
ฉันจะไปรู้ได้ไงล่ะ อยู่ๆเนี่ยก็พาผู้หญิงมาเปิดตัวในงาน แต่ฉันไม่เชื่อหรอกว่าเป็นแฟนของท่านประธาน
ว่าแต่ดูๆไปผู้หญิงคนนี้เขาก็ดูดีนะ
ดูดีบ้าแหละ ดูสิแกตาบอดหรือเปล่าเนี่ย มันนอกจะตาย
จ้า
เต้นดีๆสิเต้นอะไรของแกเนี่ย ฉันขอเต้นด้วยนะคะ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณ
อ้าวนี่คุณมาหาฉันถึงนี่เลยเหรอ
ผมมีเรื่องจะให้คุณช่วยอ่ะ
โอ้ยคราวนี้เรื่องอะไรอีกอ่ะฉันไม่อยากแต่งตัวเป็นผู้ดีแล้วนะเมื่อย
เออน่ารอบเนี้ยผมให้คุณ3 เท่า
ถามเท่าเหรอโอเค ว่าแต่งานอะไรอ่ะ
รีบเลยนะนี่คุณไม่คิดจะคิดทบทวนบ้างเหรอ
โหค่าจ้างงามๆแบบเนี้ยจะหาได้ที่ไหนเจ้านายมีอะไรว่ามาเลยค่ะ
โอเค เชิญนั่งครับ สวัสดีครับ รอนานไหมครับ นี่คุณแพรแฟนผม คุณอายกับคุณก๊อตเนี่ยก็เคยเจอแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะคุณอายคุณก๊อต
นี่ ตกลงว่าคุณออฟจะคบกับคุณแพรจริงเหรอคะ คุณออฟแน่ใจได้ไงคะว่าเขาจะรักคุณจริง ไม่ได้หวังอย่างอื่น
คุณออฟครับ คุณรู้จักหัวนอนปลายเท้าเธอดีแล้วเหรอครับ ผมว่าดูๆกันไปก่อนนะครับ
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงหรอกค่ะ เรารักกันจริงแน่นอนค่ะจริงไหมคะที่รัก
ใช่ครับ
เอองั้นเรามาสั่งอาหารกันดีกว่าครับ
เชิญเลยครับ น้องครับ แพร ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก
ฮะ อะไรนะคะ
ผมมีเรื่องสำคัญจะบอก
ฮะ
ลงมานี่สิ
ได้ค่ะ มีอะไรเหรอคะท่านประธานหรือว่าคราวนี้คุณจะจ้างฉันไปทำอะไรอีกเหรอคะ
แพรคุณรู้ตัวไหม ตั้งแต่ชีวิตผมมีคุณเข้ามาเนี่ย ชีวิตผมสมบูรณ์แบบขึ้นมากเลยนะ
ท่านประธานจะมาซ้อมบทอะไรตรงนี้ ถ้าใครมาเห็นเขาเนี่ยฉันอายคนนะคะ
คุณออฟคะ ฉันรู้แล้วนะคะว่าคุณออฟเนี่ย จ้างนางสาวก่อสร้างเนี่ยมาเป็นแฟนหลอกๆ
คุณรู้เหรอครับคุณนาย
ใช่สิคะ คุณกับมันเนี่ยแกล้งเป็นแฟนกันหลอกๆแล้วเนี่ย ก็คงกำลังซ้อมบทขอแต่งงานแล้วก็จะไปหลอกคุณหญิงแม่คุณด้วยสิคะ
ฉันไม่ได้
นี่หยุดพูดไปเลยนางก่อสร้างตัวดี หมดเวลาของเธอแล้ว
คุณนายครับ ผมไม่ได้หลอก ผมจะขอคุณแพรแต่งงานจริงๆ
ฮะ ขอแต่งงานจริงๆ
ใช่ครับ ผมอยากจะขอผู้หญิงก่อสร้างคนนี้มาเป็นภรรยา
จริงเหรอคะท่านประธาน
แต่งงานนะผมนะครับ